สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือว่านิ้วล็อกนะคะ ฟังทางนี้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้พรอยู่ที่ตำบลละหารทรายนะคะอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะคะ ตอนนี้พรก็ออกมาเยี่ยมลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลของเรา แล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็ไวมากๆนะคะ หายจากอาการปวดตามข้อแล้วก็หมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ วันนี้เราจะมาฟังลูกค้าที่ยินดีนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกค้าคือทานผลิตภัณฑ์ไปหลายตัว แล้วก็หมดไปเยอะมากๆนะคะ พอมาลองผลิตภัณฑ์ดีบูลของเราก็ทำให้จบการรักษานะคะ แล้วก็ลูกค้าก็ยินดีที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังนะคะ ตอนนี้เราไปดูตัวจริงเสียงจริงนะคะ ไปฟังตัวจริงเสียงจริงกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะค่ะอ่าคุณพ่อนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะ แต่ว่าคุณแม่เป็นคนสั่งผลิตภัณฑ์มาให้คุณพ่อทานนะคะอ่าคุณพ่อชื่ออะไรคะพ่อ
พ่อสุนทรนาบำรุง
พ่อสุนทรนามบำรุงอายุกี่ปีพ่อ
อายุสี่หกสิบ
หกสิบห้า
เจ็ดสิบหกเอ้ยหกสิบห้า
หกสิบห้า
หกสิบห้าปีค่ะ
หกสิบห้าปี
ค่ะ คุณแม่ชื่อว่า
สิงห์นาบำรุง
คุณแม่สิงห์นาบำรุงอายุ
หกสิบปี
อายุหกสิบปีนะคะ เป็นอ่าสามีภรรยากันนะคะ แล้วก็อ่าคุณแม่เจอผลิตภัณฑ์ดีบูลช่องทางไหนเนี่ย
ทางอันหยังกันล่ะทาง YouTube
<laughs>อ่าเปิดดู YouTube นะคะเห็นที่ว่าเขารีวิวนะคะ
เปิด
อาการเหมือนกับที่คุณพ่อเป็นแม่ก็เลยลองสั่งผลิตภัณฑ์มาให้ทานนะคะอ่าแม่แม่ช่วยบอกนิดนึงว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะแม่
อยู่อำเภอแวงน้อยจ้ะ
อำเภอแวงน้อย
บ้านหนองแวงห้วยทรายตำบลละหานนาอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น
เยี่ยมเลยนะคะอ่าคุณพ่อมีอาการปวดตรงไหนช่วยเล่าให้ลูกค้าฟังนิดนึงนะคะ จะได้มีอาการตรงกัน
ที่แรกเป็นขาอ่อนก็ปวด
อืม
น้ำบีแข้งมาหัวเข่า
จ้า จ้า
ขึ้นมาสะโพก
สะโพกตามหลัง
เท่านี้ล่ะ
อ่า
แล้วก็มากินยาดีบุญนี่ละ
อ่า
สั่งสั่งหมูกล่องก่อนสั่งหมู
อืม
อ่า
แคปซูลมากินก่อนกล่องหนึ่ง
จ้า ปวดตามสะโพกอ่า ปวดหลัง อ่า ปวดสะโพก แล้วก็ร้าวลงมาตามขา
มามาทำขา
มีชาปลายมือปลายเท้าแบบนี้ไหมคะ
บ่ครับบ่ได้ซาแต่ว่ามันเป็นตามตัวนี้แหละที่มันว่านี่แหละ
อ่า ที่เป็นแบบนี้เพราะอะไรเพราะอุบัติเหตุหรือว่าอะไรนะ
บ่ฮู้คือกันเดะทีแรกเลาเป็นมาก่อนเดะ
โอ้โหกัน เห็นเมื่อก่อน
อ๋อ
เป็นก่อน
นิดๆพอรู้จักว่าเจ็บนี่แหละรถก็เลยมาต่ำ
อ๋อฮะ อ๋อ ก่อนหน้านั้นก็มีอาการอยู่แล้ว แล้วก็มาประสบอุบัติเหตุด้วย
มีมีอยู่แล้ว
ครับ
มันก็เลยปวดหนักเลยทีนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ แล้วคุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวไหนหรือว่ารักษาอะไรมาบ้างไหมก่อนหน้านี้
ก็กินหลายอย่าง
อ่า
บ่ดีขึ้น
ทาน
ครับก็เลย
รักษาคุณหมอตามโรงพยาบาลก็รักษาแล้วนะคะเคยไปฉีดยาหรือว่าฝังเข็มอะไรแบบนี้ไหมคะ
ครับ ก็บ่บ่เคยเลยครับแต่ว่าซื้อยาสั่งยามากินเอา
อ๋อส่วนมากคุณแม่ก็สั่งในเฟซในโทรศัพท์มาให้แกทานมาลองหลายตัว
ไปสั่ง จ้า ลอง
ครับ
หมดไปเยอะนะคะ
หลายตัว ปากก่อน
แม่บอกไม่อยากพากนะคะ หมดไปเยอะนะคะ ก็พอมาเห็นผลิตภัณฑ์ดีบูนที่ว่าอาการลักษณะเดียวกันก็เลยอยากจะลองนะคะ
จ้า
ครับ
ค่ะ
กับเพิ่นก็ว่าอันปวดอันสะโพกร้าวลงขานะว่าพ่อใหญ่มันคือคือความเจ้าคือเจ้าเป็นแท้ก็เลยวาจั่งซี้
อ่า จ้ะ ก็เลยอยากลองดูนะคะ
ลองลองบัดนี้บ่สั่งบ่เป็น
จ้ะ
พ่อใหญ่นี่เราก็บ่ค่อยเล่นบ่ค่อยหยังเนาะแม่ก็บ่ซ้ำเล่นดอกตอนนี้เป็นอสมแล้วก็เลย
ค่ะ
เพิ่นก็ให้แบบว่าให้เราเบิ่งเฮาเบิ่งลายเบิ่งหยังแม่ก็เฮ็ดเป็นแหน่จั่งซี้นะก็เลยเล่นไปเล่นไป
อ่าพอเริ่ม อ่า
บัดนี้เพิ่นก็มาบรรยายว่า ที่แรกนั่นผู้อั่นเพิ่นนั่นก่อนเพิ่นว่าเพิ่นเป็นพยาบาล แต่ว่าแม่ก็บ่ได้คุยได้หยังกับเพิ่นบัดนี้
จ้ะ อ่า
ผัดเลื่อนลงมาอีกผัดเห็นเบอร์โทรพร
จ้ะ
พอดีแม่ผัดสั่ง
อืมจ้ะ
ก็เลยว่าสิลองถามเบิ่งก็น่าให้ก็สิปิดโทรศัพท์แล้วก็เลยวางสิเว้าให้วางสิส่วนหลายส่วนหลายมามันเสียนลางเที่ยก็โทรไปหาโทรปิดจังซี่นะ
อ่า อ่า
ให้เด้อลางคนน่ะหาลางเที่ยก็ปิดโทรศัพท์ใส่แล้ว
ค่ะแล้วที่แม่แม่สั่งตัวไหนมา เริ่มแรกเลย
แม่สั่งอันแคปซูลก่อน
จ้ะ
ที่แรกก็ว่าสิเอาอันนั่นล่ะบัดนี้เอ้ามันแม่นบ่ถามถามผู้เพิ่นขายก่อนตาก็เลยวาจั่งซี้
แล้ว จ้ะ
แคปซูลมันได้หลาย
แคปซูลมันได้หลายกว่ากัน
ท่าน
อ่า
พะนะก็เลยวาจั่งซี้
ค่ะ
ผู้เพิ่นผู้เพิ่นขายที่แรกนะ
ก็เลยแคปซูลก่อน
อ่าคุณแม่สั่งอ่าแคปซูลไม่ให้พ่อทานก็คือเริ่มเห็นผลตั้งแต่แคปซูลกล่องแรกนี้เลยไหมคะหรือว่ายังไง
กล่องแรก
กล่องแรก
ได้ได้กินประมาณยี่สิบเม็ด
ประมาณยี่สิบเม็ดเริ่มรู้สึกว่ามันเบา
เริ่มรู้สึกมันมันเบา
รู้สึกว่า
มันดีขึ้นแบบไหนพ่อ
ขานี่เบา
เบา
ครับเบา
ลงคันแทบไปลามง่วงสิเราก็บ่จมตั้งแต่ที่แรกหนูว่า
เออ เออ
บ่บ่ง่วงงอนหัวหรอกขาย
ขายอย่างเดียวแล้วขาย
ตอนแรก
ขายออกขาย
ไปเลี้ยงวัวไม่ได้ขายวัวเลยใช่ไหมคะ
เออขายอย่างเดียวแล้ว
ค่ะ
ขายหัวขายหัวเหลือตัวนี้อย่าที่แม่ลูก
กับหลานก็ให้แม่เนาะ
มันมันหงุดหงิดเนาะมันไม่สบายตัว
มันหงุดหงิดว่าให้
หงุดหงิดมันพอกระเตือนปวดพอกระเตือนมันบ่
มันปวดตลอด อ่า
เอาพ่อใหญ่นี่คือเป็นจังซี่ซั่นดอก
อ่าละ
บ่สิได้ปากันซะเด้อซั่นดอกว่าได้ให้เว้ย
<laughs> อ่าแล้วเป็นยังไงบ้างตอนกลางคืนนอนหลับไหมพ่อ
นอนกินยา
ตอนที่ปวดตอนที่ปวดอะนอนหลับไหม
นอนนอนบ่หลับเลยครับ
บ่ นอนบ่หลับบ่เมีย
เออมันปวดตลอดเวลาเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ
ปวดปานนี้พี่แข้ง
อ่า
นอนนี่
แล้วนี่สิปั่นเลยเนี่ยปั่นเชงหลานเหยียบให้มันก็บ่ลงให้เด้
อ่า ขาตามขามันคือมันปวดมันร้าวมันตึงไปหมดเลยนะคะ
ตึงไปหมดเลย
ตึงอยู่นี่ตึงไป
อ่า
ขึ้นมาเป็นเหยียบมัน
เบิดเลย
อ่า
สิเชงมองมองใต้หัวเข้านี่สิเป็น
จ้ะ
คือคือโปดน่ะ
ก๊อกแก๊ก ลูกนี่
อ่า
เป็นคือโปรตีนเฮานั่นน่ะ
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยอะ
อ๋อ
เสียงดัง
สิเพิ่นเข้าค้ำไปจ้ะ
มันลั่นไปหมดเลยเนาะ
มันลั่นไปหมด
ค่ะ แล้วทานแล้วรู้สึกว่าเบาส่วนอื่นมันเป็นยังไงบ้างตอนตามสะโพกตามอะไรมันเบาเหมือนกันไหมมัน
ถอยลงเบิดเลยครับ
มันปวด
ถอยลงไปเบิดแล้วนี่
อืมค่ะ
ยังมีอยู่นี่นิดเนาะนิดนิดนิด
นิดเดียวนะคะ
คือเดิม
ก็คือสรุปแล้วพ่อทานเห็นผลตั้งแต่แคปซูลกล่องแรก หลังจากนั้นว่ามันดีขึ้นแล้วก็ไปสั่งมาเพิ่มอีก
ไปสร้างมา
ครับสั่งมาเพิ่มอีก
นะคะ เป็นตัวไหนพ่อ
เป็นผง
เป็นผงนี่เป็นผงครับ
อ่าแล้วรอบรอบล่าสุดก็คือสั่งผงมาสามกล่องมาทานต่อเนื่องมาฟื้นฟูต่อเนื่องนะคะ
ครับ ครับ
แล้วแล้วครบตอนนี้ก็คือทานไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ
มันสิเป็นสามเที่ยที่สั่ง
สองครั้งค่ะ
อะอะอันผงนี่สอง
ผง ตอนแรกทานแคปซูลหนึ่งกล่อง
จ้อย
แม่น
แล้วก็สั่งรอบที่สองก็คือเป็นผงสามกล่องนะคะ แล้วก็ไม่ได้สั่งอีกนะคะ ก็คือถือว่าการอาอาการดีขึ้นระดับกี่เปอร์เซ็นต์นะพอตอนนี้
โอ้ยพูดแล้ว80พูดแล้วคันร้อยก็ได้
อ่าถ้ามีอ่า
คันบ่
อืม
ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะก็คือก็คือพ่อก็ได้หยุดไปทานแล้วก็คือแกพึงพอใจแล้วแกสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติใช่ไหมพ่อ
ครับครับได้ปกติอยู่เดี๋ยวนี้
ปกติแล้ว
ไปไล่ไปนาไปอะไรได้ปกติ
ครับน้ำงัวน้ำหยังได้แล้วบ่ได้คิดยาก
อ๋อ ค่ะ ถือว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคากับที่พ่อจ่ายไปไหม
ครับ
มันแพงไปไหมที่พ่อ
ครับคุ้มอยู่ครับ
คุ้มอยู่
คุ้ม
คุ้มอยู่คุ้มอยู่
นะคะ ถามว่าแพงแพงแต่ถามว่ามันคุ้มไหมมันคุ้มมากใช่ไหมพ่อ
คุ้มครับคุ้ม
ทำให้พ่อกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติได้ขนาดนี้นะคะ
ครับ
ค่ะพ่อค่ะถ้ามีคะแนนสักร้อยคะแนนเนี่ยกะว่าจะให้ดีบุญกี่คะแนนถ้ามันร้อย
เออก็พูดแล้วเก้าสิบกว่าพูดแล้วเนาะเก้าสิบเป็นร้อยพูดแล้วเนาะ
อ๋อ มีร้อยก็ให้ร้อยใช่ไหมแม่อ่า
ครับที่ร้อยก็ให้ร้อยเพราะว่ามันเห็นผลเด้ครับคันบ่เห็นผลก็พอ
อ่า
ย่างย่างลงคันแท้ลางเที่ยอั่น
เออ
เออ
รองเท้าแล้วนี่ฮอดสิเอาออกเราก็บ่รู้
อ๋อ
มันมันสิ
มันชาเหรอแม่
มันมันบ่ชาเดะมันแฮ่งเป็นเป็นเป็นอ่อนๆ
อืม
อ๋อมันอ่อนแรงมัน
มันตกไปบ่ได้เออเ
อืมมันคือ
มัน
ป็นอ่อน
คือกล้ามเนื้อเราอ่อนแรงคือเพิ่นว่านี่
เออมันควบคุมไม่ได้แบบนี้ใช่ไหม
มันควบคุมบ่ได้
เออจ้าพอมาทานตัวนี้ก็คืออาการชาหรืออาอาการอ่อนแรงพวกนั้นไม่มีแล้วใช่ไหมพอตอนนี้
ครับตรงนี้แล้วครับผม
อ่า โอ้กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติได้ขนาดนี้นะคะ กับอ่าดีบูนยาสี่กล่องนะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะเพราะขาส่วนมากลูกค้าที่เขาดูกันอะแน่แน่นอนละนะคะ เขาต้องคิดว่าพ่อกับแม่นี่ถูกว่าจ้างหรือว่าเป็นหน้าม้าช่วยบอกนิดนึง
โอ๊ยแม่บ่มีจ้าง
คือบ่ได้ผู้ใดมาจ้างนี่เนาะ
บ่บ่มีไผจ้างจักเที่ยอยู่โพะทงซ้ำ
อ่า
อยู่
บ้านทุ่ง
สี่คนหลานตายายเนี่ยสี่คนไผสิมาจ้างเนาะ
อ่า อ่า ถ้าไม่หายจริงก็คือไม่ให้
บ่หากินก็บ่เว้า
บ่
ไม่มาพูดให้แน่นอนนะคะ
บ่ ครับ
ก็
อันมันมีอยู่อันหมู่กินแล้วมันก็บ่เป็นหยังให้ก็เลยทิ่มไป
เป็นจั่งใดก็คือว่าจะกินตามคำเว้านั่นล่ะ
จ้าค่ะ
ก็หมดหลายคือกัน
จ้า
บัดนี้ว่าอั่นพ่อใหญ่ไปฉีดยาซะเป็นหยังบ่บ่บ่ซั้นเลา
อืม
บ่ขีดบ่อยากขีด
น่ะ บ่บ่กล้าเลาย้านมันเป็นไปอย่างอื่นย้านไปก็บ่อยากให้กินเพราะว่าฉีด
จ้า จ้า
ฉีดเขาเจ้าก็ฉีดใส่หัวเข่าเลยเดะ
อ่าจ้า
แทงเข้าไปเลย
แทงเขานี่มันเข้านี่แหละ
มันก็เสียวแท้อืม
อ่า
ข้อยเคยเคยไปฉีดตั้งแต่
เราเคยไปฉีดตั้งแต่สมัยโดนแล้ว
นานนานแล้วเคยไปฉีดแล้วมันมีอาการข้างเคียงใช่ไหมแม่
อืมไปฉีดมันเป็น ข้างเคียงมันเป็นจั่งใดล่ะเราว่ามันตั้งว่าหลายมื้อ
อืมก็เลยกลัว ก็เลยกลัวมาตั้งแต่นู้นก็เลยไม่กล้าฉีดนะคะ
บ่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 
การฉีด
ก็เลยบ่ไปเลย
ค่ะ อ่า พ่อกับแม่มั่นใจหรือยังว่าที่พ่อกับแม่ดูนะคือลูกค้าที่เขาทานแล้วเห็นผลจริงๆ
จ้ะเห็นผลอีหลี
มันก็มั่นใจแล้วบัดนี้
เชื่อเลยใช่ไหม
เ
เชื่อ
ว่า
ชื่อ
เลยล่ะ
ลองด้วยตัวเอง。